สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง H and P Nails นะคะ วันนี้ป้าก็จะมาอัปเดตสตูดิโอ ต้องพูดว่าสตูดิโอนะคะ ยังไม่ใช่ร้านนะ อ่า ก็บรรยายไปตามภาพนะคะ นี่เป็นภาพเก่านะคะ ภาพเก่า ที่เป็นห้องเสริมสวยเก่าของป้านะคะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะ ร้านเสริมสวยเนี่ย แต่ก็จะเห็นอุปกรณ์ก็คือยังมีอยู่นะคะ ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อน แต่ว่าอุปกรณ์เสริมสวยแล้วก็ยังมี ก็ยังมีปะปายคือลูกค้าจรอะไรเงี้ย เพราะว่าป้าค่อนข้างจะปิดร้านบ่อยนะคะ มีธุรกิจมีภารกิจเยอะนะคะ ก็ไม่ได้ทำ อันนี้คือห้องเก่านะคะ ภาพบรรยายไปตามภาพก่อนเนาะตอนนี้เนาะ อันนี้นี่คือเก่าเก่า อันนี้คือเก่าเก่าเลยนะคะ เมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วก็คือยังเป็นสีเขียว ห้องสีเขียวอยู่นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสีเทา ได้ ได้มาสองปีนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือภาพลุงมา มาทุกทีก็คือมาทำงานนะคะ มาทำงาน ทำนู่นทำนี่ ทำ ดี ไอ วาย เกี่ยวกับบ้านนะคะ นี่ก็คือทำความสะอาด เปลี่ยนทาสีนะคะ ก็คือเอามาให้ดูภาพเก่านะคะ นี่คือร่องรอยร้านเสริมสวยเก่าของป้านะคะ ไม่ได้ทำเสริมสวยมาเป็นจริงเป็นจังนี่ประมาณสัก แปดปีได้แล้วล่ะค่ะ ป้าก็อยู่บ้านเป็นแม่บ้านนะคะ ก็รู้สึกว่าพออยู่ไปนานๆเข้าลูกเต้าเขาก็ไปเรียนไกลแล้วหมดภาระหมดหน้าที่อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ป้าก็รู้สึกเหมือนชีวิตมันไม่มี ไม่มีจุดมุ่งหมายนะคะ ไม่มี passion ที่จะอยู่อะค่ะ มันเหมือนรู้สึกน่าจะคล้ายกับเป็นโรคซึมเศร้าไหม รู้สึกว่าเราจะอยู่ไปทำไมอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็พยายามหาทางออกให้ตัวเองนะคะ ป้าก็คิดทบทวนนี่มันต้องอยู่สิ มัน มันจะไปคิดท้อแท้อะไรได้ยังไง เราไม่ใช่คน ไม่ใช่ว่าไม่มีหรือไม่ใช่ว่าเดือดร้อนนะ แต่จริงๆเราจะต้องหาอะไรให้ชีวิตเรามันมีสีสัน แล้วก็ทำให้ชีวิตเรามีความสุขนะคะ ทำให้ป้าเข้าใจเลย คนวัยเกษียณเลยนะคะ ว่าถ้าหากไม่ได้ทำอะไรเนี่ย โอ้โห เป็นเรื่องที่เหนื่อยเหมือนกันนะคะ ป้าก็เลยคิดว่า เฮ้ย เราอยู่เฉยไม่ได้แล้วแหละ เราต้องทำอะไรก็เลยคุยกับลุงนะคะ ลุงก็บอกว่าเธอก็ทำเล็บสิ งานนี้เธอรัก เธอชอบนี่ เธอทำได้ เธอทำได้อยู่แล้ว เขาก็เชียร์ให้ป้ามาทำเนาะ ทีนี้ลุงเขาก็ทำช่องอยู่ของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาเป็น อ่านักถ่ายภาพนะ นักถ่ายภาพเกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับนกนะคะ ก็ชวนมาทำช่อง ก็เลยเออ มันก็ดีเหมือนกันนะ ดีกว่าเราอยู่ไปเฉยๆ แบบไร้จุดมุ่งหมาย นักนับวันเวลารอที่จะได้เจอกับลุงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็มันก็เริ่มแบบไม่มีอะไรทำอะค่ะ ลูกเต้าไปเรียนไกลแล้ว เราก็อยู่คนเดียว ก็น่าจะหาอะไรทำดีกว่า นี่ เที่ยวนี้ลงมาก็คือ มาเอาอุปกรณ์เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่หมดเลยนะคะ เกี่ยวกับเก้าอี้ เกี่ยวกับกระจก หลอดฟงหลอดไฟ เอาออกใหม่ นี่กำลังใส่กระจก สั่งกระจกมาจากแอปสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็กำลังจะเจาะวัดขนาดนะคะ เปลี่ยนกระจกนะ แต่ก่อนเป็นกระจกโบราณนะ เป็นแบบ <laughs> เป็นเหมือนเป็นตั้งโต๊ะ อันนี้เดี๋ยวนี้เขาเป็นติดผนังหมดแล้วนี่ไง เขาแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ จากเมืองจีนนะ ทำดี อันนี้ติดละ แต่เดี๋ยวดูขั้นตอนการติดไม่ง่ายเลยนะคะ ติดยาก ค่อนข้างยากเลย ช่วยกัน ป้ากับลุง ช่วยกัน มันก็ดูมีความสุขอะค่ะ เราได้ทำอะไรแบบ เออ ป้าก็มานั่งคิดทบทวนว่า เอ๊ะ จะทำอะไรเนาะ ชีวิตเราจะปล่อยให้หายใจทิ้งแล้วก็รอวันที่เราจะต้องจากโลกนี้ไปเฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลยเหรอ เราก็คิดอย่างนี้นะคะ ชีวิตคนเราไม่มีอะไรแน่นอน แต่ว่าเราจะอยู่แบบ ไม่มีความหมายในการอยู่นะ มันน่าจะหาอะไรทำ ป้าก็เลยคิดทบทวนเนาะ เออ เรามีอะไรที่เราอยากจะทำในชีวิตเนี้ยนะ ป้านั่งคิดนะคะ เราอยากจะทำอะไรนะ ถ้าเราจะจากโลกนี้ไปก็คือเราจะไม่รู้สึกติดค้างกับอะไรในใจเราเนาะ ป้าก็เลยหาสิ่งที่มันแบบเป็นแรงบันดาลใจ เป็นแรงผลักดันให้กับตัวเองนะคะ ป้าก็เลยมองว่าเออชีวิตเนี้ย ฉันอยากทำอะไรแบบตั้งใจทำมันจริงๆ แบบลงรายละเอียดแบบใส่ใจทำด้วยใจรัก ทำด้วยมีความสุข ซึ่งแต่ก่อนเนี่ย เวลาป้าทำอะไรมันเหมือนเราต้องกระโดดเข้าใส่หาเงินนะคะ เลี้ยงลูกเนาะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันจับอาชีพเยอะหลายอย่างผ่านมาหลายอาชีพแต่ไม่เคยมีอาชีพไหนที่มันลงรายละเอียดได้ลึกซึ้งแล้วก็ทำแบบรู้ลึกรู้จริงรู้กว้างอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ ป้าก็เลยอ่ะเราจะต้องมาแก้ไขในสิ่งที่มันแบบ เราจะไม่มานั่งเสียใจว่าถ้าวันหนึ่งเราเกิดจากโลกนี้ไปนะเราจะไม่มานั่งเสียใจว่าเราทำไมไม่ได้ทำ เราแก้ไขมันซะต่อตอนเนี้ยที่เรายังมีเรี่ยวมีแรงนะ สี่สิบ ไม่ถือว่าแก่นะคะ สี่สิบ กว่านะคะ ไม่ถือว่าแก่หรอก คนที่เขาเริ่มต้นธุรกิจหรือทำอะไรในวัย สี่สิบ กว่าก็เยอะแยะ เพราะฉะนั้นแล้วมันมีไฟขึ้นมาทันทีเลยนะ พอป้าคิดอย่างเงี้ยขึ้นมานะคะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะปลดล็อกตัวเองนะในสิ่งที่มันค้างค้างอยู่ในใจอะทำไมอะบางครั้งเรา เรานึกอะเราต้องสู้ชีวิตอะต้องกระโดดใส่ การทำอาชีพกระโดดใส่คือสิ่งแรกที่คิดคือทำทำแล้วต้องได้เงิน แต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรลงไปแค่กระโดดทำลงไปแล้วได้เงินเราไม่ได้ใช้สติปัญญาใช้สมองอะไรแค่ว่าอยากได้เงิน ทีเนี้ยผ่านวันเวลามาเราผ่านอาชีพมาหลายอาชีพปั๊บ ป้ามีความรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเราไม่ทำอะไรที่ใจเรารักแล้วเงินมันตามมาให้เรามี ความสุข กับการทำงาน นะคะให้มีความสุขกับการทำงานแล้วเราก็ได้เงินตอบแทนด้วย แล้วปลดล็อกชีวิตเราด้วยคือทำด้วยความตั้งใจทำแล้วมีความสุข เงินจะตามมาด้วยประมาณเนี้ยป้าคิดอย่างนี้นะคะ ถึงไม่ได้เงินป้าลุงก็เชียร์ป้านะทำเถอะเธอรักเธอชอบเธอทำได้ เขาก็เชียร์ถึงจะไม่ได้ทำเงินอะไรก็แล้วแต่เธอมีงานอดิเรกเธอได้ทำอะไรที่เธออยากทำมันก็เป็นอะไรที่ลุง support ป้ามากๆเลยนะคะป้าก็เลย อันนี้แหละ มันมีแรงฮึดขึ้นมาทันทีนะ ก็ช่วยกันนะช่วยกันทำทุกอย่างเลยนะผ่านมือป้ากับลุงทั้งทุกชิ้นเลยนะคะไม่ได้จ้างใครนะคะ ลุงก็เป็นงานช่างอยู่นะคะ ก็ทำทุกอย่างช่วยกันก็เหนื่อยหายไปพักหนึ่งตอนแรกเริ่มสตาร์ทช่องป้าก็หยุดไป ช่วงลุงมาก็หนึ่งเดือนนะคะ ป้าก็ มาทำสตูดิโอ จะพูดเป็นร้านก็ไม่ใช่ยังไม่มีการรับลูกค้าอะไรเป็นทางการนะคะฝึกฝนอยู่กับตัวเองพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นนะคะ ป้าคิดว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำเพื่อ เงิน มันก็เหมือนเราก็ต้องรีบทำแล้วไปไปหาประสบการณ์เอาข้างหน้าแล้วรีบคว้าเอาเงินไปเลยอะไรเงี้ยมันไม่ผิดนะคะไม่มีใครผิดหรอกที่จะทำงานหาเงินแต่ว่า เราผ่านชีวิตมาขนาดนี้แล้วอะเราขอทำอะไรแบบมีความสุขอะ เราไม่อยากมานั่ง รอเงินนะคะ ป้าอยากทำไปแล้วมีความสุขแล้วเงินมันตามมาเงี้ยเออเราก็มองเห็นช่องทางของ YouTube นะมันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ไม่ไม่รู้แต่ว่าใจเนี่ยมันพร้อมมากนะคะตอนนี้ป้าพร้อมมากลุงก็ทาสีอีกแล้วนะคะเพราะว่าถอดสายหรือสายแล้วนี้ มันเป็นรอยเจาะ ก็ต้องทาใหม่ทาก็สีใหม่สีเก่าไม่เข้ากันก็ต้องไปซื้อมา ทาใหม่ นะคะอันนี้ก็เปลี่ยนฝ้าฝ้ามันรั่ว ทะลุออกมา ก็เปลี่ยนเปลี่ยน หยดน้ำมันหยดลงมาก็เปลี่ยนนะคะอันนี้กำลังประกอบตู้ ตู้จาก อีเกียนะคะสั่งให้มาส่งที่บ้าน อันนี้สี สีทาเล็บ นะคะของ เอ เอส นะคะ ป้าใช้ของ เอ เอส ก่อนเนาะ เพราะว่าป้ายังไม่มีสีครบอะ ป้ากำลังสั่งชุดนี้ ชุดนี้ก็ราคาน่ารักไม่แพง เราก็เออ เอาอันนี้ดีกว่า พอจะได้ เพราะว่าใช้ฝึกมือฝึกงานเนาะ เพราะป้าก็เคยซื้อมาใช้แบบทีละขวดสองขวด เออเขาก็ดีอ่ะ ก็เลยสั่งตัวนี้มา เหนื่อย ลุงนั่งดื่มน้ำกัน เหนื่อยค่ะ วิ่งขึ้นวิ่งลงบันได ทำทุกอย่าง ตัวอ้วนปุ๊กลุก ทำกันนะ เครื่องมือช่างพอมากนะคะ นะ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว ติดกระจก เก้าอี้ หลอดไฟ ชั้น ชั้นนี่ป้าก็เสียดายนะ ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนตอนติดเนาะ คือมันเหนื่อยแล้วนะ ทำ ทำไม่ได้ทำรวดเดียว ทำทุกวัน ทำละเล็กละน้อย เพราะสงสารลุงเนาะ ลุงเขาก็มา เขาอยากพักผ่อนบ้าง ก็มาทำงานเนี่ย ก็ทำ ไม่ได้ไปถ่ายรูปที่ไหน ก็เว้นได้ไปแค่เสาร์อาทิตย์ ก็อยู่ช่วยงานกันทำงาน ใช้เวลาก็หลายวันอยู่ เพราะว่ามันไม่ได้ทำแบบเร่งๆอัดๆนะคะ ทำแค่ครึ่งวันแล้วก็หยุดนะ ก็ป้าก็หายไปเลยช่วงนั้นน่าจะเกือบเดือนนะคะ ไม่ได้ทำคลิปทำอะไรก็ พอกลับมาได้ปุ๊บลุงลุงกลับประเทศปุ๊บ ป้าก็มาปั่นทำคลิปลงก็ค่อนข้างจะอืดอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันยอดมันตก เราไม่ได้ทำวิดีโอป้อนนะ มันก็ค่อนข้างหืดขึ้นคอเหมือนกันค่ะ หายไป มันก็ทำให้เรารู้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ทุกอย่างเกิดการเรียนรู้ นี่ก็อีกค่ะ กล้องที่ป้าจับถ่ายเนี่ยต้องขอโทษขออภัยจริงๆเนาะ คือตอนนั้นมันยังใหม่สำหรับช่องมากเลย เพราะป้าก็จับกล้องตั้ง ซึ่งถ้ามาลงในเนี้ย มันเป็น มันก็จะเล็ก จอมันก็จะเล็กอะ ซึ่งป้าก็นึกเสียดายนะ ตอนแรกป้าคิดชั่งใจอยู่นานนะคะ ว่าจะเอาลงดีไหมเนาะ จะเอาวิดีโอนี้ลงดีไหม เอ้ย เอาลงดีกว่า ไม่เป็นไรหรอก ทดลองดู ไม่มีผิดไม่มีถูกหรอก เราก็ลองดูก่อนนะคะ อ่ะ คลิปก็มาถึงขั้นตอนการเสร็จสมบูรณ์นะคะ ยังไม่สมบูรณ์นะคะ ก็คือได้มุมเนี้ย มุมเนี้ยเป็นมุมของป้าสตูดิโอที่ทำเกี่ยวกับเล็บนะคะ ไอ้มุมเสริมสวย มุมของเก่ายังอยู่ แล้วก็ยังจะต้องมาต่อเติมกัน น่าจะเป็นสิ้นปีนี้ค่ะ ลุงกลับมาอีกก็คือจะได้ทำกันอีก ต่อเติมของที่มันยังไม่เสร็จนะคะ นี่อันนี้ห้องก็เป็นไทยๆเลยนะคะ ของเดิมของป้านะ อันนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ มุมนี้นะมุมของป้าเนี่ย ไม่ใช่ร้านนะคะ พูดได้เลยว่าไม่ได้รับลูกค้า แต่ทำคลิปวิดีโอเรียนรู้ ทำตัดต่อ ทำนั่นทำนี่ก็มาจากไม่รู้ มาจากศูนย์จริงๆอะค่ะ ทุกอย่างเลยนะ ก็ภูมิใจอะค่ะ ได้มีแรงบันดาลใจที่จะก้าวเดินต่อไปในการใช้ชีวิตเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สะสมความสำเร็จเล็กๆให้เกิดขึ้นทุกวันนะคะ จนมันเป็นความสำเร็จก้อนใหญ่นะคะ จะทำให้เรามีความสุข ขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะคะ ที่จะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จและทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้ป้าต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้กัน ขอบคุณค่ะสำหรับ คลิปนี้ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชม บ๊ายบาย